เออยากเถิบเข้าไปใกล้จึงเอาหัวไหลเข้าไปชิดถ้าอยากจะจับขวัญจิต
ฮ่า
จ้าจะเอามือว่าเข้าไปแปะแล้วกลัวขวัญจิตและจะปัดว่าจะเอาแขนเข้าไปรัด
ฮ่า
กลัวจะว่าเราว่ากันเรื่อยเรื่อยเฉยเฉยชาชาฉันไม่ให้ปงข้างเองแล้วก็ไม่ให้เป็น ข้างข้าละคอนั้นน้องเจ้าจ๋า ทุกเอ่ยข้อนั้นเจ้า
ข้อ นั้ นเจ้าใหญ่
เอ้ยปงเอ
ปงเอ้ยก็ไม่ให้
ยว่าไม่ให้ปงข้างเองแล้วก็ไม่ให้เป็นข้างข้าข้างเองข้างเองแล้วไม่ให้เป็นข้าง
ข้าขอ
ขอนานเจ้าอย่าขอนานเจ้าอย่าละเจ้าอย่าทุกเอ่ย
ขอ เออ พออยากยินยังเอ่ยได้ฟังเสียงน้องก็จึงร้องเทียง ว่าพี่ไม่ให้ปองเออว่าข้างเองแล้วจะไม่น้อยเป็น ข้างข้าน้องก็จะตอบ นะพี่ไป แล้วเพื่อจะอาศัย อาชาละไม่ให้เธอข้างพี่อย่าให้บี้ข้างข้าขอเชิญพ่อมา ร้องเอ่ย พ่อมา ร้องเอ่ยละไม่ให้เธอข้างพี่ละไม่ให้บี้ข้างข้าข้างพี่ข้างพี่ละไม่ให้บี้ข้างข้าขอเชิญพ่อหมาขอเชิญพ่อหมาละพ่อหมาร้องเอ่ย
เฮ้ย เจ้านะข้างเจ้าเขานี่ไม่ให้ถึงเจ้า มีข้างก็กล้าอาบก็กลายมาวอนได้เอาสุนทรมารำแต่พอได้ฟังน้ำคำ ที่ตามว่า ฉันจะไม่ทัก พวกแกก็ได้ ฉันกลัวว่าแก จะอาย ตาย ฉันกลัวจะอายชายเอ้ยเขาแย่ก็อยู่แต่ตามพวกแก ก็ที่มาเขาลองทักลองทายเขาไม่ให้อายก็หน้าเขาลองทักแต่เกิดก็ยังขยเยอได้นานะพวกเจ้าลิ้น ทลาย เอ้ย
โอ้ยลิ้นทลา หายเอ้ย ทักแต่เกอมันยังไปเยอะได้นะแต่เกอแต่เกอยังไปเยอะได้นะละพวกเจ้าเล่นเลียหาเอ้ย เลียหาลาเลียหาหายเอ้ย เอ้ยว่าผู้ชายนะเขาไม่ร้องตอบนะกลัวเขาคงจะไม่ชอบ นี่นะ ผู้หญิงเขาเล่นผู้ชายทำเป็นไม่เล่นไปยืนอายกุมเอ็น
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไร
โมโหเขาไม่ยอมเล่น
เขาถืออะไรมาเนาะ
ก็ถือไอ้ยาง
เชือกเอ็นมา
ยางมันจะมาผูกคอก็ผู้หญิงลงแล้วไม่ขึ้นอ่ะ
อ๋อถือเชือกเอ็นจะมาผูกคอตาย
โอ้ยแต่ จะเล่นหรือข้าก็อยากเล่นละตะวันมันไม่ค่อยเย็น ลอนจ้าเออวันนี้ทำไมมันวันทำไมตะวันมันไม่ค่อยเย็นว่าความจริงข้าอยากเล่น ถึงได้มา
ออกพักกายอยากเล่นแล้วมันก็ไม่เป็นอะไรไม่เห็นต้องอับเลยต้องอาย เขารักนะเพราะว่าจะรอกันเลยหนอตะวันเราก็มาเล่นละกันกลางวัน จะดีกว่า
เดี๋ยว
ฮะ
อะไรเล่นกันกลางวันอะไร
ก็พ่อกายก็เคยเล่นแต่กลางคืนเพลงอ่ะทีนี้พอมาร้องกลางวันแกนึกไม่ออก
อ๋อ เนื้อหายหมด
อ่าก็เอากลางวันมั่งสิ
เอ๊ะกลางคืนเนื้อยืดเหรอ
กลางคืนแกมันบรรยากาศที่เคย
โอ้ยเย็นร่มรื่น
ถ้าตื่นเช้าเดี๋ยวผู้หญิงเอาตายนะเนี่ย
เอาเอาต่อ
เฮ้ยว่าอาจจะเล่นหรือมันก็ไม่ได้เล่นหรือว่าตะวันมันไม่ค่อยเย็น จึงพาพาร้องเรียกเจ้าเพื่อนเอ๊ะว่าของมาไกลไกลจะร้องบอกกะเจ้าไหว พอเขามาบอกว่าขวัญจิตแน่ว่าศรีประจันต์มาชวนเราเล่นกลางวัน จึงพาเขาอยากจะเล่นแม่ว่ากลางวันมือคืนฝันว่าที่บ้าน ว่าพา
อย่าเพิ่งไป ตายฝันก็ฝัน
ฝันไปฮะฝันไป
ฝัน
แต่ตั้งแต่หวยกินในฝันเลอะเลยนะ
เขาเล่าเขาไหวเพราะเพื่อนฟัง
อ๋ออาฝันละ
เออว่าร้องทักแม่ว่าร้องไห้เด้อไม่ให้และฉันอาย พอแต่หน้าได้ยินแม่ผันเออว่าทักพี่ว่าใจน้องแม่ช่างดี พอผ่าได้ยินจะน้องร้องทักฉันนึกว่าอยากจะว่าละถึงได้แวะเข้ามา ชวนมาเออ แวะเข้ามา ชวน ได้ยินแม่พันร้องทักก็นึกว่าอยากจะว่าร้องทักร้องทักก็นึกว่า อยากจะว่า
ละจึงได้แวะเข้ามาเอแวะเข้ามาละเข้ามาชวนเลยฮ่า
เฮ้ยได้ยินน้ำคำนะเสียงมาหลับสนองแม่แกมาว่าน้อง ก็จึงมาแม่หนูลองทัก จะชมชมก็ทักกันไปจะได้ลม ถึงว่าจ้า แต่พอเขาทักพอกายเอ้ยเขาหน่อยพอแกยังมาพลอย จะได้นะฉันจะไม่ทัก เขาได้ฉันกลัวจะอายเขาแย่ก็ตำประดาพวกแก ที่มางานฉันทักพวกพี่ออกวันนี้ก็มาก็น้องทักพี่ทักกายก็อยากจะว่าก็น้องทักพี่ทักใครไม่ให้สำลักน้ำกาหลอกไหนไหนก็ได้มาปลา มานเอ่ยนายนาย
เอ้ย
นานเอ่ยก็น้องทักพี่ทักก็ไม่ให้สำลักน้ำกา พี่ทักพี่ทักก็ไม่ให้สำลักน้ำกา นายนายได้ปลานายนายได้ปลาละได้ปลามาเลย
เอ้ยน้องก็ทักว่าไปทั้งพี่ก็ทักมาลอกกันไปตั้งพัก ว่าว่าเออว่าในเพื่อนวันนี้กูจะเล่นเพื่อระวันกันดูไปสักเผื่อ พระพาดูสิขวัญจิตนะเขาช่วยกันนี่เนี่ยเขาช่วยกับแม่พัน ลุ้นกันว่าอาจจะสู้กันไม่ไหวตะวันไม่บ่ายเลยว่าก้มหน้าแล้วไม่เงย ดูฟ้าเออจะร้องทักแม่ว่าสักน้อยละไม่ให้พี่แบบมันน้อย บอกกันนะแม้ว่าคนอื่นอื่นก็ไปสักหมื่นว่าไปสักพันมันไม่เหมือนและแม่พัน ประพาใจน้องช่างกว้างไปยังเขาสร้างสลามาเจอแม่โบสถ์สร้างใหม่หรือไม่ได้ใส่ ชาวฟ้าถ้าหากว่าเป็นรานาถก็คงไม่ขาดงานหาถ้าหากเป็นเกียนเล่มใหม่คงไม่ต้องใส่จำปาว่าเข็นเรื่อยไปทั้งตา ปีเอ้ยเข็นเรื่อยทั้งตา ปีเอ้ยถ้าหากเป็นเกียนเล่มให
ม่แล้วไม่ต้องใส่จำมาเล่มใหม่เล่มใหม่แล้วไม่ต้องใส่จำปาเห็นเลยทั้งตาเห็นเลยทั้งตา ทั้งตาเปียห้า
เออ พอเรียกก็ขานละแต่พอวานก็ร้องและพี่มาเรียกหาน้อง ในฮาราพี่เรียกหาน้องร้องเพลงปลอบน้องก็จึงโต้ตอบ ว่าเจ้า ว่าถ้าน้องเป็นระนาดแล้วก็คงจะไม่ขาด งานหาเออถ้าแม่พันแม่เป็นเกวียนใหม่ และแม่เอ๋ยแล้วก็ไม่ต้องใส่ จำปา โอ้พ่อทองกลายเอ้ยพอรูปหล่อ แม่แกช่างเข้าใจยอ ว่าข้า ว่าน้องก็ยอพี่เอ้ยก็ยออย่างนั้นน้องจะก็เอาหอ หลบหน้าอ๋อคุณพี่เข้ามาเปรียบเปรยแล้วพี่ช่างเอิญช่างเอ่ย ว่าจาฉันไม่นึกฉันไม่ฝันจะเจอกันกับพี่แม่ดีใจละกันจริงฮี ไอ้ห่าฉันร้องทักว่าพี่แม้วันนี้ก็มามากันทุกบ้านแม่หัวล้านทุกหน้าฉันร้องทักว่าอ๋ออ๋อพอหางอก็มานี่ใครเข้าเหมาะใครเข้าติ่งแล้วพอจึงได้วิ่งตามมาละพวกเจ้าดำยังกา จริงเอ่ย ยังกา จริงเอ่ยว่าใครเข้าเหมาะเข้าติ่งพี่จึงได้วิ่งตามมาเอาเขาติ่งเอาติ่งเราจึงได้วิ่งตามมาพวกเจ้าดำยังกาพวกเจ้าดำยังกาละยังกาจริง ฮ่า
เฮ้ยใครเขาโม แล้วเขาติ่งพอกายเอ้ยจงได้วิ่ง ตามมาก็หรือได้กลิ่นสวักไอ้ที่เขาตักนำยาแล้วใครเขาเรียกเขาขานแล้วใครเขาวานแกมาอย่างงั้นจะรับหน้าเธอเอาไว้เสมอหน้าท่าฉันจะคอยลูบคอยไล่แต่พอใบ หน้าตาฉันจะคอยลูบเยาะเยาะแล้วเอาตำเพาะ ก็น่าหรอกฉันไม่ยกต้นเสยไปให้มันเลยเกษาพอเราเป็นคนเห็นหน้าเอ้ยกันหน้าเอ้ย
เราเป็นคนเห็นหน้า เอ้ยกันเลยเราฉันไม่ยกต้นเสยไปให้ให้เลยเกษาต้นเสยต้นเสยให้ให้เลยเกษา
เราเป็นคนเห็นหน้า
เราเป็นคนเห็นหน้าลายเห็นหน้ากัน
เอ้ย น่าเห็นพ่อเพลงเขานี่มันยืนหงอย ทำไมมายืนหัวหอย เล่าไอ้ห่าผู้หญิงเขากระซิบเขาก็กระซิบ แน่มันมาเดินนี่อีก แล้วพวกไอ้บ้า นี่ฉันทายทักและแกไม่ยักดีใจหรือว่าแม่ละแกเพิ่งตาย แล้วพี่จ๋าหรือว่าญาติของแกเสียละหรือว่าเมียสูญและจึงได้หมกเมาหมุน ที่พี่มาแม่ใครเขาโม ใครเขาเตะและจึงได้มาโผล่เพล ให้เห็นหน้าแม่พันเขารับหน้าเธอเอาไว้เสมอหน้าทาเขาไม่ชัดหน้ากลมไปเสียให้ล้มเขาว่าเห็นตาขาวเหมือนตาหมา ฝรั่งเอ้ย
ขาวยังมา
ฝรั่งเอ้ย เราให้เสมอหน้าตาทำไมเธอหน้าเธอเราให้เสมอหน้าตาเมื่อตาขาวยังหมาตาขาวยังหมาอะไรยังหมาฝรั่งเลย
เอ้ยอยากยิงยางนะพอได้ความขวัญจิตแล้วเขานี้เขามายืนผิด ลอนจากเดินทางข้ามทุ่งแล้วก็วันยังรุ่งแดดร้อนนั้นเอาสวงของพี่สาธร ลอนจ๋า ว่าใครเข้าโมอีนูเงยเข้าสิงว่าตัวพี่จึงได้วิ่ง เข้ามาก็เดินดูทูเดือยก็เดินเรื่อยมาหามาเจอควันจิตสีแมวว่าบุญแล้ว มาเจอน้องกันเมื่อเวลาจวนหน้าเอ่ย
เจอน้องเวลา จวนเอ่ยมาเจอมาจิตสี
แมวว่าบุญแล้วได้มาสีแมวสีแมวว่าบุญแล้วได้ก็เจอน้องเวลาเจอน้องเวลาเราเวลาจวนเลยฮ่า
พอได้ยินน้ำคำว่าเข้ามารำสนองแต่พอได้ยินเสียงน้อง ก็มาว่าน้องไม่ยกมือเสยได้มันเลยเกษาก็ให้ไม่รู้เพราะรอไว้เพียงคอเพียงบ่าอีกหน่อยจะลื่นทาลักเอาไปถึงอยากลูกตาละไหนไหนเราได้มา พบ เออ
ไหนไหน ได้มา พบไหม มันจะลื่นทลากเราไปเลยอยากลูกตา ทาลักทาลักไปเลยอยากลูกตา นายได้
เอานายนายได้มาละได้มาพบเลยฮ่า
เฮ้ยไอไอเล่นทา ลัก ก็ไปกันแล้วถึงอยาก ให้ลูกตาอ๋อไม่ใช่ อย่างนั้นนี่มันไปการอย่างนี้ ให้เอาเอียงหูแล้วก็มาใกล้หู พวกข้าอาฉันจะคอยลูกพอเผื่อนเอ้ยคอยไล่เอากันแต่นี้พอใบ แล้วข้าตาไม่หนูไม่ยกนะเจ้าน้ำมือเสย ออกกันไปแล้วให้เลย แม่จ๋าฉันไม่ให้น้ำใต้จงแล้วหยดลงใต้ตาฉันไม่ให้ชู จมูกก็ยังกะลูกที่กาละคอนี้ก็อย่า กลัว เอ้ย
โอ้ยแม่ อย่าเอ้ยกลัวเอ้ย
ฉันไม่ให้ชูจมูกกับยังยาลูกอีกา ตาโม
ตาโม ยังยาลูกอีกา
แล้วข้อนั้นพ่ออย่าข้อ พ่ออย่าลาพ่ออย่ากลัวเลย
เอออย่างนั้น สิเพื่อนมันถึงจะเหมือนใจฉันเราเล่นกันกลางวัน พระพาขวัญจิตก็ดีและแม่บัวผันก็ดีเราเจอกันที่นี่ ว่าพร้อมหน้าเออไม่ให้ชู หรือว่ากาหมูกว่าคลายคลายยังก็ลูก อีกา เราค่อยว่าค่อยไว้แล้วค่อยอาศัยอาชาฉันไม่ขึ้นกระยมไปยังกระสม พุทธาและฉันไม่จับกระแทกให้ร้องแก๊กยังกาละคอนั้นเจ้าจ่า ทุก เอ่ยข้อนั้นเจ้า
อย่า
ทุกเอ่ย
ว่าฉันไม่จับ
กระแทกให้ลองแกะอย่างตาว่าตาแทกตาแทกให้ลองแกะอย่างตาว่าขอทานเจ้าจ๋าขอทานเจ้าจ๋าละเจ้าจ๋าทุกเอ่ย
จับ มาตา ตาก็ไปให้ฉันลองแก๊ก ยังก็กาแม้เป็นหญิงเตียได้ถ้าแม้เป็นชายนั่นเนอจะลงนิ้วนะเป็นเกลือ มาพวกไอ้บ้าจะลงนิ้วเป็นเกลือถ้าโกจะเสียน้ำเกลือเพราะแกเป็นชาติเชื้อ ไอ้หมาบ้าอด
ไม่ว่า
เอ็งว่าหมาบ้า ว่าเอ็งไม่ขึ้นกลายเอ้ยขยมกันไปอย่างนี้กระสม พูดตาจะเล่นทั้งแม่ทั้งลูกและใครเขาปลูกไว้ถ้าเอ็งไม่จับ กระแทกให้ลองแก๊ก อย่ากาแม่มึงเชื่อกะเหว่าในพ่อมึงเหล่า อีกานะพูดกันชนะเจ้าหน้าอานวลเนย
โอตาละบลาเอ้ย
นวลเนยก็พอมึงเชื่อกาเหว่าแล้วแม่มึงเหล่าอีกา
กาวาวกาวาว
แล้วแม่มึงเหล่าอีกา พูดกันนะเจ้านาพูดกันเจ้านาละเจ้าหน้านวลเนยฮ่า
เอ้ย แม่ร้องบ้างขวัญจิตจะร้องบ้างนี่เกลียดหน้าละมันเสียจัง พวกไอ้บ้าแม่บอกว่าละมันจะจับกระแทก ถ้าหากของโลกก็นี่แหกฮะ
ไปมาก็ได้หรอกลูก
พวกมันจะจับกระแทกอะ
เราให้
ร้องแก๊ก
เออ
แล้วที่พวกมันไม่ร้องเพราะมันแตกออกไปแล้ว ไปแน่มาเลย เสียงก็กลายนะแกจะจับกระแทกถ้าเกิดของฉันนี่มันแตก ออกไปว่าถ้าหากของฉันมันสิแตกแล้วแม่จะจับสิกระแทก หัวกะลาเออถึงตั้งท่าว่าจะมาทำทำไมไม่ลูบแล้วไม่ทำเราไอ้บ้านี่ไม่ใช่เมียของแกเออไม่ใช่แม่ของเจ้าจะได้ขยมเขานี่ขยาว ก็ย่าแม่จะไม่มาจับแล้วพวกฉันขยมจะเอาพวกฉันละเปรียบสม พุทธาอย่างนั้นละแกขยมและฉันก็จะขยงแล้วแกกระดกกับฉันจอกกระเด้ง มันต้องสู้กัน
อะไรอะไร
อ้าวมาขยมแล้วคอแล้วก็สู้สิ
ทำไงทำไงกันเด้งยังไง
อ้าวสมมติว่ามาถึงจับคอเรากดแล้วใช่ไหมเราใช้ลูกเด้งเลยปึ๊บ
ลูกหลัง
ลูกหลังไม่ลูกหลังลูกหน้าเนี่ยเด้งหน้าขึ้นเลยล่ะ
โอ้
แล้วก็เอาเท้าขึ้นไปเกี่ยวคอหงายแบบยูโดเลย
โอ้โอ้ไม่รู้จนมันเสียวไอ้ลูกด้งลูกเด้ง
เรามันต้อง เรามันต้องวาดภาพถึงการต่อสู้
ก็เห็นผู้ชายเขาขย่มเราอย่าไปเด้งเลยก็กลัว
เด้งเนี่ยกลัวทำไมพวกนี้หงอยแล้วไม่ทันเด้ง
เอาต่อต่อ
เออว่าพี่ขยมน้องก็จะขย่งถ้าขืนดันละแม่จะเด้ง ให้หล่นมาจะให้ตกไปแล้วไปอยู่ที่ชายหนองแล้วให้ผู้ชายสิมันร้อง ว่ากลัวจะให้มายกมือไหวไอ้กงของดี บอกว่าขวัญจิตอย่าทำพี่ ไอ้หล่อนจ้าบอกให้กราบกราบเขานี่ก็วอนวอนว่าขวัญจิตเบาก่อน เถิดมาถ้าแกยิ่งก็มาวอนแล้วทำให้เสียงวังเวงแล้วแกยิ่งอ่อนแล้วก็ยิ่งเด้ง ให้ตกมาแม่จะเด้งลอยลอยแล้วขึ้นไปปล่อยบนฟ้าแล้วแม่จะเด้งวิดวิดให้เองไปติดหลังคาเหมือนไหมเป็นไง
โอ้โหโมโหโมโหขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นไง
หลังคาเลยเหรอ
เออนอนเลยยันหลังคา กลัวไหม
แม่เก่งเก่ง
กลัวจะกลัวแล้ว
กลัวนั่งหน้าห้อยหมดแล้ว
กลัวแล้วไม่ต้องเอาค่าตัว
สู้ไม่ได้แล้วนั่งหน้าจืดหมดแล้ว
ฟ้าติดฟ้าเรามา
นะ
เอาไหม
เล่นตาแกล้งฮะ
เอาเอาเอาให้ตายเลย
แล้วแม่จะเด้งวิดวิดแล้วให้ไปติดท้องฟ้า
โอ้โห
แล้วแม่จะเด้งวนวนให้แกไปหล่นในป่าให้หมูช้างมันเหยียบแล้วไปย่างเข้าเกลียบแม่ค้าแล้วจะลงไง ลง
ไม่มีพวกเพลงเล่นนะหมดหมด
เหยียบให้กรอบ
ตาย
อะไรให้มันเสียบอะไรเนี่ย
นะ แม่จะให้ช้างเหยียบให้ย่างเข้าเกลียบแม่ค้าถ้าหากไม่เหมือนข้าวเกลียบข้าจะให้เสียบพวกข้า
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
โมโหจัง
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เข้าเรา
ไม่ได้
ตายถ้าเสียพวกเราก็ตายแล้วมันจะเสียจะตายอยู่แล้ว
ไม่ได้ แหม ติดฟ้าก็พอเลยมาล่อพวกเราพวกอีก
เหรอ
ไม่ได้
จะให้กรอบเป็นข้าวเกลียบท่านก็ไม่ให้เสียบเสียบไหม
ถ้ามึงสู้ฉันไม่ได้แม่จะให้ไหวเต่านาแล้วก็หมดทั้งสามแล้วก็หมดทั้งห้า
พ่อลงได้นะ
คนหน้าเอ้ย
ไอ้หมอทั้งห้าเอ้ยคนเอ้ยถ้าหากยังสู้ไม่ได้
ถ้า ถ้า
ก็จะให้ไว้เต่านาแล้วไม่ได้ไม่ได้แล้วจะให้ไว้เต่านาแล้วหมดทั้งสามสี่ห้าหมดทั้งสามสี่ห้าละสี่ห้าตัวเอ้ยห้า
เกิดมาเป็นคนมันไม่ต้องยนสงครามเมื่อถึงที่เราก็ตาม เธอไม่ว่าใต้ทั่วใต้ ที่ตายดีตายหนว่าเกิดมามาเป็นคน จึงว่าพาถึงว่าข้าจะตายก็ว่าพวกเจ้ากลายเขาไม่บ่นเมื่อว่าลำบากขึ้นบน ถ้าก็ไม่ว่าแต่ว่ามาขวัญจิตและฉันก็นิดเกรงก็กลัวไม่ติดละแม่กันเอง ตัวข้าเออว่ามาจนใจจริงๆนะแม่ขวัญติดถ้าหากว่าข้าขึ้นไปติด
ทำไมล่ะลูก
หลังคาบอกว่าเจ้าสาไว้ว่าทำยังไงมันไม่ออกอย่างนั้นกูแล้วก็ปอก กล้วยลาบอกว่าแม่พันว่าตัวฉันนะเมื่อตากี้มึงว่าอังมันละแม่ว่าก็ยังนี้ ว่าจึงพาพาบอกว่า
ว่าไงพระกายไม่ได้ว่าแกนะ
เอาเถือหรือว่ากาเบา ว่าแม่เพมันเป็นเหล่า
แก ลาเป็นเหล่า
โออีกาหรือกาเวาอีกาแล้วก็มันไม่เคยยุ่งเกี่ยวแล้วมาเจอน้องทีเดียว
เอ๊ะเจอที่ไหน
มาพามามาเจอกันแล้วก็เสียที่ห้องส่งก็ให้แม่พันตกลง ตั้งแต่ข้าวันนี้ละพวกกาเหว่าจะรุมเอาอีกา หมาย
นี่เพลงอะไร
อ้าวก็กาเหว่าไง
เอาออกแค่สามตัวอีกาเจ็ด
ถึงว่าเหรอ
นี่กาเวาตั้งเจ็ดมึงจะมาอีกา
ว่ากาเหว่าตั้งเจ็ดก็มึงต้องเข็ดอีกา
เอาไงก็เอา
เดี๋ยวมันก็จวนลาจะสา ยันนา จวนจะสา ยันเนยว่ากาเหว่าตั้งเจ็ดละมึงต้องเข็ดอีกาตั้งเจ็ดตั้งเจ็ดละมึงจะเข็ดอีกาละมันก็จวนจะสาจวนจะสาละจะสายันเนย
เอ้ย นี่ก็เจ้ากามาตั้งเจ็ดเลยพวกเราก็จะเข็ด อีกา อีกาลงฝูงแล้วก็จะเป็นยุงทองลายหน้าดำไปเหมือนกระดอง เต่าหน้าอ๋อหญิงว่าเจ้าก็ทำโกรธทำภัยรีก็พิโรธ เลยไอ้บ้านี่ผู้หญิงเขาด่าเขาว่าผู้หญิงรัก และแกช่างไม่รู้จัก ภาษาเออนิสัยพวกฉันนี่มันก็รุนแรงเป็นความรักที่จะแจ้ง วาจานี่ฉันรักคนไหนก็เคยฆ่าคนนั้นนี่ความรักละของฉัน นะพี่จ๋านี่มันเป็นรัก เออพ่อเอ ยครั้งแรกว่านี่เป็นรักพอเอ่ยว่าครั้งแรกประเดี๋ยวเธอหัวก็จะแตก ถึงตา
ทำไม
ฉันรักอ่ะ
รักทำไมหัวแตก
รายอื่นตายนะแม่รักรายอื่นตาย
นี่รายนี้
นี่รักน้อยหน่อย
ลดหย่อนผ่อนโทษใช่ไหม เข้าใจ
อ๋อว่าเป็นรักเออว่าครั้งแรกละเพียงแค่หัวแตก ถึงตาถ้าหากน้องรักพี่มากๆละพี่จะรักรับรถและเห็นจะต้องตายหมด แต่เจ้ามานี่ฉันมาทายทักก็เพราะฉันรักพวกพี่และจะมาอย่างโน้และจะมาอย่างนี้ เพื่อไอ้หานี่จะพูดจะจาไม่เห็นว่าจะงามมันพูดงอนแล้วก็ไปยังงาม วางขาจะทำให้เสียประวัติเลยพอหมัดลักกาอย่าทำตัวลักกัดเดี๋ยวโดนหมัดทิ่มหน้าอย่าเป็นทำป่าหมากและฉันจะรักขึ้นมาพอหอมหอมยังมาหาหิงเอ่ย อย่ามาทำป่าหมากแล้วมานึกรักขึ้นมาเอาป่าหมากป่าหมากแล้วมานึกรักขึ้นมาก็หอมหอมมาหอมหอมมาหาละมาเห็นเอ่ย